สนับสนุนโดยโรงพยาบาลนวเวช
ตามก้องไปเจอนี่วันนี้นะคะ จะพาทุกคนนะคะออกจากความวุ่นวายนะคะของเมืองหลวง แล้วมาซึมซับบรรยากาศสงบๆที่จังหวัดนนทบุรีค่ะ จุดแรกที่เราเริ่มกันนะคะ ที่วัดสังฆทาน วัดเก่าแก่ที่อบอวลด้วยกลิ่นไอของอารยธรรมนะคะจากนั้นนะคะไปต่อกันที่ Ganicco Farm ฟาร์มอินทรีย์สุดชิคที่เต็มไปด้วยสีเขียวของผักทริปสั้นๆ แต่เต็มไปด้วยแรงบันดาลใจ มาดูกันว่าในเทปนี้เราจะเจออะไรกันบ้าง ตามก้องมากันเลยค่ะ โอ้โห วันนี้นะคะก้องพาคุณผู้ชมนะคะ มาทัวร์กันนะคะ ที่จังหวัดที่เรียกว่าใกล้ๆกับกรุงเทพมหานครนะคะ นั่นคือจังหวัดนนท์นะคะ เรียกว่าเที่ยวง่ายๆนะคะสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยก็เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ตอนนี้ค่ะก้องอยู่นะคะที่วัดแห่งหนึ่งที่ก็ไม่เคยมาเลยค่ะ นั่นคือวัดสังฆทานนั่นเองค่ะ ตอนนี้ค่ะเรากำลังจะมา กราบนมัสการพระอาจารย์นะคะ กราบนมัสการค่ะพระอาจารย์ค่ะ พระอาจารย์วันนี้นะคะก้องก็โหมีโอกาสได้มากเลย พระอาจารย์ติเรก็เมตตามากเลยนะให้ก้องได้มาแบบได้พูดคุยเรื่องเกี่ยวกับวัดสังฆทานนะคะ พระอาจารย์ค่ะพระอาจารย์ค่ะวัดสังฆทานเนี่ย มีความเป็นมาไงถึงชื่อวัดสังฆทานพระอาจารย์
ก็เป็นวัดเก่าแก่เป็นวัดร้าง
อ๋อเมื่อก่อนวัดร้างเหรอพระอาจารย์
เป็นวัดร้างโดยที่มี
ตั้งแต่สมัยปี
นู่นน่ะปลายอยุธยา
อยุธยาเลยเหรอ
ปลายปลายปลาย
ปลายอยุธยาเหรอพระอาจารย์
ต้นรัตนโกสินทร์
ต้นรัตนโกสินทร์อืม
ทีนี้หลวงพ่อสนองธุดงค์มา
หลวงพ่อสนอง
กตปุญโญเนี่ย
ค่ะ
เห็นว่าวัดเนี่ยอยู่ใกล้เมืองหลวงให้ญาติโยมที่อยู่ทางเมืองเนี่ยไม่ต้องไปไกล
อื
ให้มา
มจุดนิยมที่คน ชอบมากราบไหว้ที่วัดเนี้ยตรงจุดไหนบ้างพระอาจารย์ขา
โบสถ์หลวงพ่อโตเดิมทีเป็นสังกะสีนะ
อ๋อเมื่อก่อนเป็นสังกะสีเหรอพระอาจารย์
เป็นสังกะสีแล้วก็ไม่มีหลังคาไอ้ไม่มีฝ้าด้วย
อืม
ก็หลวงพ่อหนอก็มาบูรณะสร้างเป็นโบสถ์แก้วสามารถบวชพระ บวชสามเณร
อืม
บรรพชาอุปสมบทได้จุคนได้ ห้าร้อยถึงหกร้อยคน
โอ้สาธุ
โยมเคยเห็นโบสถ์จุคนห้าร้อยหกร้อยคนไหม
ใหญ่มากนะพระอาจารย์
ก็ประมาณหนึ่งไร่
โอ้ หนึ่งไร่เลยนะคะและที่อาคารหลังนี้พระอาจารย์ขา
เนี่ยเขาเรียกว่าทรงไทย
ไอเดียความคิดของหลวงพ่อสนอง
ไอเดียด้วยปริศนาธรรมด้วยคนทั้งโลกเนี่ยแต่ละอย่างไม่เหมือนกันแบ่งแยกกันทำไมก็รวมกันแล้วก็อยู่ด้วยความสันติสุขสามัคคีกันไม่ทะเลาะกัน
อืม อื
นะ
มเอ๊ะบอกที่วัดนี้เนี่ยมีที่ประดิษฐานของพระบรมสารีริกธาตุด้วย
ก็อัญเชิญมาจากประเทศศรีลังกา
โอ้
สององค์
อยู่ที
อยู่ที่โบสถ์แก้วนะใช่
่ พระอาจารย์ค่ะก็อยากไปชมโบสถ์แก้วแล้ว
อ่าเดี๋ยวก็มีโอกาสก็ไปรับชม
ได้ค่ะอาจารย์ค่ะ อันนี้คือองค์เจ้าวาด
องค์องค์ปัจจุบันเลยอ่าหลวงพ่อไพลิน
ปัจจุบันเลยนะฮะ อ๋อ
สิริวัฒโน นะท่านก็มาต่อจากหลวงพ่อสนองกตปุญโญ
อืมไปต่อกันเลยค่ะอาจารย์
หลวงพ่อสนองกตปุญโญละสังขารณที่สำนักกตปุญโญเนี่ย
อ๋อ
ที่สุพรรณ
อืม
นี่ตอนสมัยไปภาคใต้ไปให้กำลังใจทหารพระไปสองขบวนรถไฟที่
อ๋ออันนี้ที่อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุจากอินจากศรีลังกา
อ่าใช่ใช่ใช่
อืม
องค์นี้เป็นอาจารย์ของท่าน
อ่า
หลวงปู่สังวานเขมโก
เขมโก
ท่านบอกถ้าไม่มีหลวงปู่สังวานก็ไม่มีหลวงพ่อสนองไม่มีหลวงพ่อสนองวัดสังฆทานก็ไม่มีท่านมาสร้างวัดเนี่ยหลวงพ่อหนองมาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดเนี่ยธุดงค์มาแล้วก็มาเจอแล้วก็มาบูรณะ
อืม อืม
เดี๋ยวเราไปโบสถ์แก้วกัน
ค่ะ
ปริงขอต้อนรับเข้าสู่
มหกรรมอาหารอิ่มหนำสำราญแบบน่าอัศจรรย์ใจ
ว้าวกับงานลิ้นติดโปรแฟร์อัศจรรย์ความอร่อยที่จะเกิดขึ้นที่
The Mall Lifestore บางกะปิ M Grand Hall ชั้น G วันที่ เจ็ดถึงสิบสาม ตุลาคมนี้
เสกสรรอัศจรรย์ความอร่อยจากลิ้นติดโปรแฟร์ความมหัศจรรย์ในครั้งนี้
ความมหัศจรรย์ในครั้งนี้มีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้าง สามพี่น้องขนมไทย
อยากกินสาคูไส้หมูคุณท็อป
ต้องมาร้านนี้นะนี่เขาเป็นต้นตำรับเลยนะคะสามพี่น้องขนมไทยแต่เขาเป็นต้นตำรับเรื่องของข้าวเกรียบปากหม้อสาคูโบราณ
สามูไส้ถั่วค่ะนี่นะคะค่ะแล้วก็มีแบบนี้คุณท็อปข้าวเกรียบปากหม้อ
อ่าอุ้ยทำสวยอ่ะ
มีหน้าอัญชันใช่ไหมใบเตยแล้วเนี่ยแหละข้าวเหนียวดำ
ข้าวเหนียวดำ ของเขามีฝีมือเพราะทำมากว่าห้าสิบปีนะคะถั่วแปบเขานี่นะคะแป้งสาคูจะนุ่มแล้วไส้ของเขาเนี่ยข้างในเนี่ย เขาเรียกว่าไส้แน่นแล้วพร้อมมากราดน้ำตาลทรายเนี่ยนะคะที่คั่วงาหอม
กับร้านนี้ค่ะสามพี่น้องขนมไทยนะคะ
อร่อยเลิศคุณก้องกระเพาะปลาหน้าตาดีอย่างนี้ต้องไปหากินที่เยาวราชเท่านั้นนะ
โอ้ ร้านนี้ค่ะเฮียหงีเยาวราชอยู่กับเราด้วยค่ะร้านคุณมีอะไรดีๆบ้างบอกสิ
อืมนี่
มีดีทุกเมนูที่ยกมาที่นี่เลยค่ะกระเพาะปลาน้ำแดงปอเปี๊ยะสดราดหน้าหมูหมักค่ะราดหน้าที่นี่ไม่เหมือนที่อื่นนะคะของเราจะเป็นซุปแบบซุปไข่เราตีไข่ลงไปด้วยเพิ่มความนัวปอเปี๊ยะสดละคะ
นี่ โอ้ย เหมือนฮ่องกง จิ้มเป็นไงน้ำจิ้มน้ำซอส
มันครบรสค่ะมันครบรสหกสิบบาทเองค่ะ
อันนี้ล่ะ
หกสิบบาทอันนี้ก็หกสิบบาทเหมือนกันค่ะ
หกสิบบาทส่วนใหญ่เลยเหรอ
หกสิบบาทหมด
ใช่ค่ะ
โอ้ยตายแล้วราคาจับต้องได้จริงๆอย่าลืมมากันนะคะเราตั้งใจเสกและสรรหาความอร่อยมาให้ทุกท่านจริงๆค่ะ
เลย เนี่ย จริงอย่าง เสกสรรอัศจรรย์ความอร่อยจากลิ้นติดโปรแฟร์มารวมกันไว้ที่ The Mall Life Store บางกะปิ M Grand Hall ชั้น G
วันที่ เจ็ดถึงสิบสาม ตุลาคมนี้ย้ำ เจ็ดถึงสิบสาม ตุลาคมนี้
โอ้โหพระอาจารย์ขานี่คือโบสถ์แก้วที่สร้างขึ้นมาจุได้ถึงหนึ่งห้าร้อยคน
ห้าร้อยคน
ที่อยู่ในโบสถ์แก้วแล้วก็ด้านหลังเราคือหลวงพ่อโตซึ่งเป็นสีทองสวยมากพระอาจารย์ขา
อ่าไม่ใช่สีทองนะเป็นทองคำ
ทองคำเหรอพระอาจารย์
ทองคำแท้นะ คือเอาทองคำมารีดเป็นแผ่นแล้วมาปุ
อ๋อ เป็นทองคำแท้ๆมาตีเป็นแผ่น
ใช่ทองคำแท้ๆคล้ายๆชเวลากองนั่นแหละ
แล้วก็บุปิดหมดทั้งองค์ คำกล่าวอธิษฐานที่นี่ชอบมากเลยคือเป็นคำกล่าวซึ่งไม่ค่อยเคยกล่าวที่ไหนมาก่อน
อ่าความจริงแล้วหลวงพ่อสนองเป็นผู้ จารึกไว้เองมาเป็นสิ่งที่ท่านเจตนาอยากให้ทุกคนมาอธิษฐานให้เราได้เข้าถึงมรรคผลนิพพานให้เราได้มีความบริบูรณ์ทุกอย่าง
อืม ดีค่ะแล้วก็เห็นมีภาพแต่ละอันนะพระอาจารย์ขา
อืม
ที่อยู่เนี่ย
ภาพทุกภาพเนี่ยหลวงพ่อสนองให้ความหมายมีประโยชน์ทุกภาพนะจะเป็นภาพ
อืม
พระองค์เสด็จลงมาจากชั้นดาวดึงส์ก็มีแล้วก็เนี่ยมีเรื่องราวตั้งแต่พระเจ้าประสูติ
อืม
พระองค์ไปโปรดพุทธมารดาบนชั้นดาวดึงส์ภาพปกิจจสมุปบาทก็มีเป็นเรื่องที่
อืม เป็นความหมายถึงอะไรพระอาจารย์
ถ้าลองมองดูเบื้องขวาข้างบนก่อนไหล่ขวาเนี่ยมีพระพุทธเจ้า
อืม ค่ะ
แล้วก็ชี้ไป มีพระอานนท์ทูลถามว่าเนี่ย ธรรมะของพระองค์ง่ายฟังเข้าใจพระองค์อย่าพูดอย่างนั้นธรรมะของเรานะคนมีบุญคนมีปัญญาถึงจะสามารถที่จะเข้าใจเหมือนเธอได้
อืม แล้วยักษ์นี่คืออะไรพระอาจารย์
ยักษ์นี่คือพระกาฬ
พระกาฬเหรออาจารย์
พระกาฬกินทุกอย่าง
โอ้
ไม่มีใครที่จะรอดพ้นพระกาฬไปได้
โอ้เราไม่เคยเห็นอันนี้เป็นภาพปริศนาธรรมที่แบบดีนะพระอาจารย์เนาะ
อ่า มันมีมาตั้งแต่สมัยพระทิเบตเก่งก็ถอดถอดเป็นภาพออกมาแล้วก็เห็นว่าเป็นภาพสื่อสารอธิบายให้คนเข้าใจได้
โอ้ ก็อยากให้ทุกคนนะคะได้แวะมานะคะที่วัดสังฆทานมาทำบุญนะคะไหว้พระนั่งสมาธิ
แล้วว่าสังฆทานน่ะที่มีชื่อเสียงมีอยู่สองอย่าง
ค่ะ
คือมาถือศีล
อืม
มาทำสมาธิให้ใจสงบ
และที่นี่มีคอร์สปฏิบัติธรรมไหมพระอาจารย์
มีข้อปฏิบัติธรรมเนี่ยก็คือว่าทั้งวันเลย
แล้วแต่ว่าเราจะมาแบบไหน
หลวงพ่อสนองบอกว่าเป็นวัดสังฆทานไม่เจาะจงมาเมื่อไหร่ก็ได้
อ่า
กลับเมื่อไหร่ก็ได้
แสดงว่าจะมาตั้งเช้าถึงเที่ยงก็ได้ แล้วแต่อยากให้มาร่วมกันปฏิบัติธรรมนั่งสมาธินะคะแล้วก็แผ่บุญกุศลไปให้กับคนที่กำลังตกทุกข์ได้ยากนะพระอาจารย์นะ เดี๋ยวต้องขอกราบลาพระอาจารย์กันค่ะจะไปเยี่ยมฟาร์มนิดนึงตรงนี้อีกข้างๆเองพระอาจารย์ขาถือว่ามาเมืองนนท์ทีครบเลยพระอาจารย์ขา
อ่า อ่าขอขอให้โชคดีนะ
นมัสสาธุครับอาจารย์สาธุค่ะ
โชคดีทั้งทีมงานเลยนะ
จากวัดนะคะตอนนี้มาอยู่ที่นี่นะคะสวัสดีค่ะน้องปริมค่ะเรามาอยู่ที่ฟาร์มเลยค่ะน้องปริม
แกนิโคฟาร์มค่ะเอ่ออยู่นนทบุรีค่ะ
ตรงจุดไหนของนนทบุรี
จะใกล้ๆกับเอ่อริมแม่น้ำแล้วก็อยู่ตรง้ท่าอิฐค่ะ
โอ แกนิโคฟาร์มนี่คืออะไร
คำว่าแกนิโคเนี่ยมาจากคำว่าออร์แกนิก
อื
เราเราเริ่มมาจากที่ว่าเรามีลูกสาวเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็พยายามหาของ
มีแล้วเหรอ
ใช่ใช่ค่ะ
คนละ
ลูกสาวคนเดียวเจ็ดขวบค่ะแต่นั่นเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ที่บ้านนะเหมือนควานหาของที่แบบมั่นใจว่าปลอดภัยให้ลูกสาวทาน
โอ้ ก็เลยมาอันนี้เลย เป็นฟาร์มขึ้นมาซึ่งให้พ่อแม่หรือครอบครัว พาลูกๆเนี่ยมาเดินวันเสาร์อาทิตย์ได้
จริงๆ เราจะเปิดเป็นรอบๆค่ะ จริงๆ เราเรียกว่าเป็นฟาร์มปิดดีกว่า เพราะว่าบางทีการที่เราเป็นฟาร์มแล้วอยู่อยู่ในตัวเมืองเนี่ยจริงๆมันยากกว่าการที่เป็นฟาร์มที่อยู่ตามต่างจังหวัดเยอะ เพราะเวลาแมลงมาทีนี่คือมันแบบมันตั้งรกรากที่นี่เลยมันไม่ไปไหนเลย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องคุม
แสดงว่าถ้าใครอยากจะมาต้องติดตามในเว็บไซต์ของเขา
ค่ะใน
ใน
ไลน์ Official
ใน Official แล้วก็จะรู้ว่าเมื่อไหร่แล้วก็พาลูกหลานมาได้เลย ไปโรงเรือนแรกก่อนเลยดีกว่าที่สำคัญเลยอยากกินอาหารที่แบบเป็นผักผลไม้เก๋ๆแล้วน้องพิมมาที่นี่คือโรงเรือนที่ปลูกอะไรคะ
มีแตงกวาฮอลแลนด์กับผักเคลค่ะ
อันนั้นคือแตงกวาฮอลแลนด์เหรอ
ใช่ค่ะ
ซึ่งอยู่ในหนึ่งอาหารด้วยหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
โอ้โหแต่ว่าของนี่ธรรมชาติมากออร์แกนิกมากเลย ซึ่งอันเนี้ยไม่เคยเห็นแบบแตงกวาฮอลแลนด์แล้วต้นไม้เป็นแบบนี้ต้นแบบนี้เหรอลูก
คือเนื่องจากตอนแรกเราเริ่มปลูกเมลอนก่อนทีนั้นลักษณะการปลูกคล้ายๆกันค่ะ แต่ว่าใช้ระยะเวลาสั้นกว่า
และนี่คืออะไรผักเคล
ใช่ค่ะ
ซึ่งก็ทำกินอาหารได้ด้วย
ในเมนูที่คาเฟ่ก็มี
บอกแล้วที่คาเฟ่ที่นี่นะคะ ของออร์แกนิกหมดเลย ผักเผือกผลไม้ ทั้งหมดในเนื้อที่มีกี่โรงเรือน
อ่าสิบเอ็ดโรงเรือน
สิบเอ็ดโรงเรือน ซึ่งประเภทของผักก็แตกต่างกันอีก
ค่ะ
ซึ่งผักของนั้นก็จะอยู่ในคาเฟ่ของเราด้วย
ค่ะ
ไปดูโรงที่สองกันดีกว่าค่ะไปที่ไหนคะเนี่ยตรงนี้
เป็นโรงเรือนมะเขือเทศค่ะ
ซึ่งโรงเรือนนี้นะคะ ใครก็ตามที่มาเนี่ยก็สามารถที่จะมาเก็บได้เลย เป็นการปลูกแบบไหนคุณปริม
เป็นการปลูกแบบปลอดสารค่ะ
ปลอดสารพิษนะคะ แล้วมันไม่มีหลายสีใช่ไหมคุณปริม
ค่ะเป็นหลายสายพันธุ์ค่ะ อันนี้จะเป็นโซลาริโน
อันนี้หวานไหม
หวานกรอบแล้วก็ทานง่ายค่ะ จริงๆ เหมือนทานได้เหมือนเป็นผลไม้เลย
และอันนี้ล่ะ
อันนี้ก็คือมันจะให้ texture คนละแบบค่ะ อย่างบางคนเนี่ยจะชอบตัวสีเขียว
เหมือนองุ่นเนาะ
ใช่ บางคนจะได้ feel นั้นค่ะ คือมันจะมีกลิ่นมะเขือเทศน้อยลงไปอีก
ซึ่งเวลามาที่นี่นะคะ ก็จะให้เป็นกล่องทัพเปอร์แวร์หนึ่งกล่อง
เป็นกล่องพลาสติกหนึ่ง
กล่องพลาสติกหนึ่งกล่อง แล้วคุณก็มาเก็บ คือเรามีค่าใช้จ่ายในการมาเก็บถูกไหม
ใช่ค่ะ
นะคะ ก็คิดเป็นหัวเหมือนกับเด็กมาเวิร์กช็อปอะแหละพูดง่ายๆอ่ะพี่ก้องจะลองดูซิว่าวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
อุ้ยสุกหมดเลยนะเนี่ย
ค่ะ ก็
เก็บง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ
จริงๆ แล้วแต่บางทีเราก็จะเก็บแบบเราจะตัดเพื่อให้ติดขั้วไปด้วยมันก็จะยังคงความสดมากขึ้นไปอีก
สามารถเก็บได้หนึ่งหนึ่งกล่องพลาสติกเลยเหรอ
ค่ะ
โอ้โหเด็กร้อยหนึ่งผู้ใหญ่
สองร้อยห้าสิบ
คุ้มเหรอ
ก็ได้ก็จริงๆ เด็กๆเขาก็เก็บไม่
สนุก
สูงโอ้ใช่ใช่ค่ะ
หยิบง่ายมากๆเลยแล้วก็สะอาดมากนี่ค่ะอันนี้สวยมากอันนี้เสร็จแล้วไปไหนกันต่อน้องปริม
ไปร้านอาหารไปชิมกันดีกว่า
เดี๋ยวเราเอามะเขือเทศนะคะ ไปทำอาหารกินกันดีกว่าค่ะ
ไปเดินตากแดดตากลมมา
ค่ะ
คุณป้องทำไงดีคุณป้องสวัสดีค่ะเฮ้ย
สวัสดีค่ะพี่ก้องแบบนี้ต้องเอาสบู่สมุนไพรสุขสกินก้อนเขียวในตำนานขายดีไปใช้เลยค่ะ อากาศมันร้อนอบอ้าวนะคะ ช่วงนี้มีปัญหาเรื่องกลิ่นตัว ใครไม่มั่นใจเกี่ยวกับเรื่องกลิ่นตัวกลิ่นอับกลิ่นคาวกลิ่นเค็มบางคนกลิ่นเปรี้ยวเปรี้ยว
เหม็นสาบ
นั่นแหละค่ะ สบู่ที่เราอาบอยู่บางทีมันอาจจะไม่พอ มันต้องใช้เป็นสบู่สมุนไพรสดสกัด ตัวนี้ใส่ไปเกือบ ยี่สิบ กว่าชนิดเลย เอาแบบนี้พี่ก้องขาขออนุญาตไม่พูดพร่ำทำเพลงขออนุญาตล้างโชว์เลยดีกว่าค่ะ วันนี้เราเจอฝุ่นมลพิษอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ยแหละค่ะ รวมไปถึงนี่ความคาวน้ำปลาน้ำปลาเทเลยโอ้ยขออนุญาตขอโทษทีม้งานทุกคนด้วยนะคะ
เทเลยเหรอ อ้าวตายแล ว
ความเค็มความคาวแบบนี้ขออนุญาตฟอกโชว์ไปเลยค่ะ นี่นะคะ ตัวนี้เป็นสบู่หอมมาก ฟองเยอะมาก เอาวางทิ้งไว้ในห้องน้ำเนี่ยนึกว่าทำน้ำหอมหล่นนะนี่แล้วเราก็ฟอกไปแบบนี้นะคะ ฟอกแป๊บเดียวฟองฟอดเลยค่ะนี่เห็นไหมครับแล้วเราก็ล้างล้างแบบนี้นะคะ พอล้างเสร็จปุ๊บตอนนี้เนี่ยตัวเนื้อสมุนไพรอะไรต่างๆเนี่ยโอ้โหเช็ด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 เอาหนึ่งสองสามคุณผู้ชม
ไหนมีกลิ่นน้ำปลาอยู่ไหมกลิ่นน้ำปลา
ชัดไหมฮะพี่ก้องขาเป็นยังไงคะหอมไหมคะ
เออไม่มีกลิ่นน้ำปลาแล้วอ่ะอ๋อ
นี่ไงนี้เลยเห็นไหมคะสมุนไพรจัดเต็มมาก วันนี้นะคะจัดโปรโมชั่นมาให้แรงมาก ปกติก้อนหนึ่งที่ก้องขายกันอยู่ก้อนละสามร้อยเก้าสิบนะคะกลมๆก้อนละสี่ร้อยวันนี้นะคะเราจัดมาให้แพ็คหนึ่งบรรจุแปดก้อน ยังไม่พอนะคะ แถมเบิ้ลให้ไปอีกแปดก้อนใหญ่ และสำหรับโทรมาทันในตอนนี้เท่านั้นนะคะ แถมเบิ้ลให้ไปอีกแปดก้อน
ฮะ
ทั้งหมด แปด สาม ยี่สิบสี่ สองโหล ยี่สิบสี่ ก้อนใหญ่ ให้ก้อนจริงใหญ่ๆทุกก้อนแล้วการันตีละลายน้ำช้ามาก และยังไม่พอแถมครีมอาบน้ำให้อีกแปดซอง
นี่
ถุงตีฟองอีกแปดใบ ทั้งหมดทั้งมวลนี้สี่สิบชิ้น ราคาเต็ม หกเจ็ดพัน ไม่ต้องจ่ายขอราคาเดียว เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หยิบโทรศัพท์แล้วกดด่วน ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สาม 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 ศูนย์ ค่าจะส่งฟรีทั่วประเทศมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ พี่ก้องตัวนี้นะ ขนาดพ่อค้าขายปลาในตลาด แกทำปลานะความคาวติดซอกเล็บอ่ะ แกเอาตัวนี้ไปฟอก แกบอกโอ้โหมันหอมฟุ้งเต็มห้องน้ำเลยนะ เพราะอะไรมันมีมะนาว มะนาวมันช่วยดับคาวดีมากมันมีมะลิ
อ่า
มันมีบุญนาค อีกท่านหนึ่งคุณแม่นกจันทนา อายุ เจ็ดสิบห้า นะคะ ให้เอาสบู่ก้อนนี้ไปฟอก วันนี้นะคะเราใส่สมุนไพรเกือบ ยี่สิบ กว่าชนิด ไม่ว่าจะเป็นพวกเหงือกปลาหมอภูคาวทองพันช่างรางจืด สมุนไพรดีๆทั้งนั้น แล้วคนอายุเยอะๆใช้ดีมาก เพราะอะไรเพราะผิวแห้ง มันมีตัวน้ำมันมะพร้าว มันมีตัวน้ำมันมะกอก คือของดีๆทั้งนั้นอยู่ในนี้ เพราะฉะนั้นย้ำคุณผู้ชมนะคะ วันนี้โปรแรงแพ็คกล่องหนึ่งแปดก้อน เอาไปเลยทั้งหมดซื้อหนึ่งแพ็คแปดก้อน แถมเบิ้ลไปเลยอีกหนึ่งแพ็คอีกแปดก้อน ยังไม่พอโทรทันตอนนี้ แถมเบิ้ลให้อีกแปดก้อน รวมเป็นยี่สิบสี่ก้อนสองโหลเต็ม ยังไม่พอนะคะ ยังมีครีมอาบน้ำซองให้อีกแปดซอง ตัวเขาเรียกว่าขัดผิวนะคะ ตีฟองอีกแปดใบ เบ็ดเสร็จทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะสี่สิบชิ้นนะคะ ราคาเต็ม เจ็ดแปดพัน ไม่ต้องจ่ายนะคะ ขอแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้น หยิบโทรศัพท์แล้วกดด่วน ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สาม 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 ศูนย์ จะส่งฟรีทั่วประเทศค่ะ
คุ้มที่สุดเลยนะคะแล้วบอกก่อนเลยว่าอุ๊ยกลิ่นหอมมากพี่อ้องก็ใช้อยู่ที่บ้านค่ะโหเลิศมากขออนุญาตไปเดินสู้ลมสู้ฝนต่อสู้ฝุ่นต่อนะคะขอบคุณค่ะ
หอมมาก ใช่พี่ก้อง หอมนะ นี่แหละ นี่เลยค่ะ
เดินจากโรงเรือนก็ถึงมาที่คาเฟ่แล้วชื่อคาเฟ่อะไรคะ
แกนิโคคาเฟ่ค่ะ
ชื่อเดียวกับฟาร์มเลยนะคะอ่ะไปข้างในกันดีกว่าค่ะไปนี่โอ้โหผลไม้หรือของจากฟาร์มมาหมดเลย
ใช่ค่ะ จริงๆอันนี้ก็คือคุณพ่อ คุณพ่อเป็นคนทำเองเลยนะคะ
อร่อยมากเหรอ
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้พี่ก้องลองกลับไปลองชิมด้วยค่ะ
โอ้โหอยากลองชิมเลยอันนี้คือเมลอน
ใช่ค่ะ
ซึ่งจะมีเป็นรอบๆแล้วก็มีส่วนของขายของที่ระลึกด้วยถูกไหมคะ
ค่ะ ค่ะ เราก็พยายามจะช่วยแบบว่าอุดหนุนเจ้าเหมือนเอาเจ้าเล็กๆของคนไทยเองเนี่ยแหละค่ะ มามามาช่วยช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
กาแฟโกดิก็คือของของที่บ้านปิมทำด้วยเหมือนกันใช
เป็นกาแฟ อ๋อเหรออ๋อก็คือทำมาด้วยกันเลยแล้วก็มีนี่ด้วยนี่ก็กาแฟไหม
่ ใช่ค่ะ อันอันนี้เป็นกาแฟดำ อันนี้เป็นแบบ
นี่กาแฟดำผักผลไม้ออร์แกนิกสดๆเลยที่เก็บมาจากฟาร์มถูกไหมคะ
ค่ะ
มีเมลอนทำแล้วมีเอ่อมะเขือใช่ไหมคะอันนี้คือแตงกวาฮอลแลนด์อันนี้คือ
ที่เราดูต้นไว้ ใช่ เหมือนทานเป็นเหมือนผลไม้ได้เหมือนกัน
อันนี้คืออะไรคะ
rocket salad แล้วก
โอ็ตายเจ้าของสดใหม่หมดเลยนะพริมเนาะ
ไม่แปะชื่อไว้อะ ค่ะ
เก๋มากเลยแล้วก็มีผักนี่ผักผักก็อยู่ที่นี่ด้วยแล้วก็มีของ
ค่ะผักสลัด
ของทำออร์แกนิกด้วยอันหนึ่ง
ค่ะ
เก๋มากเลยไปไปที่ร้านกันดีกว่าค่ะไปที่นั่งกินกาแฟกันดีกว่าไปค่ะตอนนี้ค่ะเรานั่งอยู่ในร้านคาเฟ่แล้วนะคะที่ออกแบบเรียกว่าเก๋มากๆเลยอันนี้ใครออกแบบคะเนี่ย
พี่สาวค่ะ
อ๋ออีกคนหนึ่งพี่สาวออกแบบสไตล์ไหนคะเนี่ย
จริงๆ เขาจะชอบเป็นแนวแบบเหมือน Asian minimal อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ
ที่มองว่าแบบ
ืม
มีมุมถ่ายรูปเยอะๆ แล้วก็อยู่ได้เรื่อยๆ ไม่เบื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ของตกแต่งก็เป็นของแกเองแกหยิบมาใส่เอง ของสะสมค่ะจริงๆ
ที่แกเอง
ใช่ของสะสมของตัวเอง
จุดเด่นของร้านคืออะไรคะน้องปริม
ก็น่าจะเป็นเรื่องเนี่ยค่ะ ความที่เราเน้นเรื่อง clean เนี่ย
อ๋อ
clean คำว่า clean เราก็ขยายมาเป็นร้านที่โปร่งๆสบายๆ
อื
ครอบครัวมานั่งทานได้อะไรอย่างเงี้ย
ม คือเป็นอาหารเพื่อสุขภาพแต่อร่อยอาหารส่วนใหญ่เนี่ยมาจากในส่วนของโรงเรือนเราหมดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวพี่ลองชิมก่อนเลยนะจริงๆเมนูเยอะมากๆเลยใช่ไหม
ยี่สิบกว่าเมนูค่ะ ยี่สิบกับสามสิบเมนู
อ่าแต่นี่แค่คือส่วนหนึ่งนะคะเดี๋ยวลองอันนี้ก่อนอันนี้คือเป็นเมนูสลัด
ค่ะ เป็น Grill and Fresh Green Salad ค่ะ
อ่าแล้วก็เป็นแบบเหมือนกับทานได้นะคะซึ่งก็จะมีผักต่างๆโอ้ผักสดๆทั้งนั้นเลยเนาะไม่กล้าดึงเลยกลัวเสียกลัวกลัวไม่สวยลูกเดี๋ยวลองชิมก่อนอันนี้คือน้ำสลัดอืม
สดๆจากฟาร์ม เป็นไงคะพี่ก้อง
อืมน้ำสลัดอร่อยมากเลยอ่ะ
อืมขอบคุณค่ะ
มีงาด้วยไหม
ใช่ค่ะ
ใครบอกว่าอาหารคลีนเนี่ยอันนี้อร่อยมากการันตีความอร่อยเลยอร่อยจริงๆนี่
จริงๆอยากให้พี่ก้องได้ลองลองชิมมะเขือเทศที่เราเพิ่งเด็ดมาเลยนะคะเนี่ย
อืม อันนี้คือโชคเก็บมากินสดๆก่อนเลย
กรอบทานง่าย
กรอบหวานอร่อยสดมากๆอร่อยจริง
จริงๆหลายคนทานเหมือนเป็นแบบของทานเล่นเลยนะคะมะเขือเทศอันนี้แล้วก็แบบปราบเซียนค่ะเด็กๆทานได้
อร่อยจริง
อืม
กรอบนอกนุ่มในอร่อยมาก
ลองซุปไหมคะใช่อันนี้เอาก็คือใช้มะเขือเทศเรามาทำเนี่ยแหละค่ะจากฟาร์ม
อืม เป็นอะไรฮะ
tomato soup ค่ะ
อืมเข้มข้นมาก
ใช่
แต่ยังชอบแบบนี้ค่ะเอาขนมปังนะโทษนะ
จิ้ม
จิ้มโอ้โห
อืม
ชอบอร่อย
กิวพอค่ะ กิวพอ rice bowl ค่ะ
กิวพองและโบเป็นอาหารสุขภาพเหมือนกัน
ถามว่าสุขภาพไหมก็เราก็พยายามที่ทำให้มันอร่อยด้วยอะไรเงี้ย
อ่านะครับ
อันอันนี้ทานกับแจ่วอะค่ะ
อ่ะ
อันนี้เด็กๆก็ทานได้นะคะ
อร่อย บางคนคิดว่าผักกับ herb แล้วแบบว่าแต่รสชาติแบบอร่อยจริงเป็นปลาซีบาส
อันนี้ต้องต้องเป็นคนที่ชอบรสจัดจ้านเหมือนกันนะคะจานนี้
อืมโอ้หนังกรอบนะเก๋อะ
ได้ยินเสียงเลยใช่ไหมคะคุณ
อืมโอ้โหน่ากิน ให้ดูนะครับเนี่ยอันนี้เป็นซอสของทางร้านเลย
ใช่ค่ะจริงๆอันนี้เป็นสูตรที่ได้ได้เชฟที่เขาเอ่อตอนนี้ไปอยู่ออสเตรเลียแล้วค่ะ
หนังกรอบ เนื้อนุ่มเข้ากันมากอืม
Brioche Melon
อันนี้นะคะของหวานเป็นเมลอนของของเราเอง
Brioche Melon Toast ค่ะ
ก็เป็น toast ด้วยนะคะของทางร้านเลยแล้วก็มีวิปครีมแล้วก็มีน้ำผึ้ง
ค่ะอันนั้นเป็นว่าลองชิมก่อนค่ะบางคนไม่ค่อยค่อยเติม
นะคะ อ่ะ
มันเป็น brioche มันก็จะมีรสหวานของมันอยู่แล้ว
โอ้ตายแล้วเดี๋ยวจะลองกินเปล่าๆดูก่อนนะโดยที่ยังไม่ยังไม่ต้องราดอะไรนะ เปล่าๆก็อร่อยแล้ว อันนี้ผสมกับเมลอน
ถ้าคนชอบขนมปังนี่ก็จะชอบเลยค่ะ
อืม อืมอร่อยไม่ต้องเติมนี่เลย
ใช่บางคนก็ไม่ต้อง
อืมดีมากอืมแค่นี้อิ่มเลย อืมมันคงบอกว่าอ่ะเครื่องดื่มค่ะมีอะไรอันนี้คืออะไรนะ
อันนี้คือ melon milk tea ค่ะมีใส่สาคูด้วย
มันเหมือน มันเหมือนสาคูแคนตาลูปในในอาหารจีน
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่ค่ะ
ผสมกับ milk tea เออแปลกอร่อยดี
อืม
ร้านเปิดกี่โมงกี่โมงคะ
แปดโมงครึ่งถึงหนึ่งทุ่มค่ะ ช่องการติดต่อนะคะก็โทรเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง แปด เก้า สาม หก ห้า หนึ่ง ค่ะ หรือว่าติดตามตาม ไลน์ แอด Official Ganico Farm ได้ค่ะ จะได้รับรู้ได้ว่าเออทางฟาร์มเราเนี่ยเปิดให้เก็บมะเขือเทศเมื่อไหร่ แล้วก็รวมทั้งเมลอนด้วยค่ะ หรือบางทีอาจจะมีโปรโมชั่นดีๆให้กับทุกคนนะคะ แล้วก็ฝากติดตาม ไอ จี Ganico Farm ด้วยค่ะ
บอกเลยค่ะวันนี้นะคะได้ทั้งอิ่มบุญนะคะเมื่อตอนไปวัดสังฆทานได้ไปดูฟาร์มดีๆได้กินอาหารอร่อยๆเพื่อสุขภาพแหมบรรยากาศที่ดีมากเลยต้องขอบอกเลยนะคะว่าเทปนี้ก้อง Record ค่ะขอบคุณนะคะน้องพิมพ์ค่ะเจอกันใหม่นะคะกับรายการตามก้องไปเจอนี่นะคะทุกเช้าวันเสาร์แบบนี้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
วันนี้ค่ะเราได้สัมผัสความสงบของวัดสังฆทาน และสนุกกับการเก็บผักสดๆที่ Ganico Farm ได้เรียนรู้ว่าการเดินทางไม่จำเป็นต้องไกล แค่เปิดใจก็พบความสงบความสดชื่น และแรงบันดาลใจได้ทุกที่ ขอบคุณที่ตามก้องไปเจอนี่ด้วยกันนะคะ พบกันใหม่เสาร์หน้าค่ะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ